กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด, like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดาวพัฒนางวดประจำวันที่17มกราคม2567เลขเด่นวันนี้6 4ตัวเจาะ2 3 2 4 สามสี่สี่สี่ห้าห้าสองห้า 3 6 2 6 4และ6 5ชุด3ตัว7 สองสี่สองหสีแสี่สและสองสาสเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <Yeah. S 1> เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ